ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาแจ้งข่าวนะครับ ในส่วนของ Samsung Galaxy Z Fold 6 นะครับ ก็มาพร้อมกับ AI สุดล้ำนะครับ เหมือนกับ Samsung Galaxy S24 Ultra นะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวมาฟังสเปคกันครับ ครับ เริ่มจากหน้าจอนะครับ หน้าจอด้านหน้าอยู่ที่ 6.3 นิ้วนะฮะ จอด้านในนะครับกางออกมาแล้วอยู่ที่ 7.6 นิ้วนะครับ จอเป็นแบบ Dynamic AMOLED 2X นะครับ Refresh Rate 120 Hz ทั้ง 2 จอเลยนะ ความสว่างอยู่ที่ 2,600 nit นะ ในส่วนของชิปนะครับ ให้มาเป็นแบบ Snapdragon 8 Gen 3 นะครับ แรมให้มา 12 จิกนะครับ หน่วยความจำให้มาสูงสุดอยู่ที่1เทราไบต์นะ กล้องหน้าให้มา 10 ล้าน กล้องหลักให้มา 4 ล้านนะครับ กล้องหลังให้มา 3 ตัวนะครับ 50 ล้านเลนส์วาย 12 ล้าน Ultra และ 10 ล้าน Tele นะครับ ในส่วนของระบบปฏิบัติการให้มาเป็นแบบ Android 4 ครอบด้วย One UI 6.1.1 นะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับให้มาอยู่ที่ 4,400 มิลลิแอมป์ชาร์จไวอยู่ที่ 25 วัตต์นะฮะ ราคาตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นเยอะแยะเลย ราคาลดเหลืออยู่ที่ 6,900 บาทนะครับ ก็บางที่ก็แถมในส่วนของ earbud ด้วยนะ แล้วก็โปรโมชั่นอีกหลากหลายเลยไปลองดูนะครับ น่าสนใจมาก ใครที่ชอบมือถือจอพับได้ไปจับไปจองไปดูกันได้นะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา 250 บาท เราลดให้ทันที 50 บาท เหลือกล่องละ 200 บาท ส่งฟรีค่ะ
แชมพูศิริราช แชมพูสูตรพิเศษอ่อนโยนต่อหนังศีรษะ ปราศจากซิลิโคน ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้ชุ่มชื้น เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ศิริราช Soft Care Plus มีส่วนผสมของวิตามินอ e ีและ jojoba oil ช่วยบำรุงผิวกาย ให้ความชุ่มชื้น ช่วยฟื้นบำรุงผิวจากความแห้งกร้าน เผยผิวเปล่งปลั่งและเรียบเนียน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Medical CPT หรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า